คือสิพากันเอามือไว้บ้านดอกคือ โอ้ข้ากินข้าวอยู่พันวะ เออปั้นข้าวเหนียวคือวานแหละเนาะตีโต๊ะเอาก็ได้ครับตีโต๊ะก็ได้ปุ๊บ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 เลย แต่ว่าผมสิเป่าแค้นให้ถึกลักผมก็ต้องใส่แมสเฮือนเด้ เพราะว่ามือนี้อสมเพิ่นมาอยู่ทั้งหน้าเนี่ย สิเป่าแค้นใส่แมสเป่าแค้นแล้วมื้อนี้
ขอกราบสวัสดีนะคะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย ผู้ขาเดี๋ยวมาลองมาล่ำให้ฟังมือนี่ถือว่าบุญหมอล่ำหลายสายหมอแค้นเง่าเนาะค่ะเนาะ เอามาจังเย็น ขอนอบน้อมแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าขอน้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเถือกายว่ากรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมสามใดในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ลูกหลานเราชาวคณะถาวรออนซอนศิลป์ได้ล่วงล้ำก้ำเกินขอขมาล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอกราบสวัสดีเจ้าภาพเจ้าศรัทธามื้อนี้ถือว่าบุญหมอล่ำหลายสายหมอแค้นยาวจึงได้มาพ่อนาเจอตากับคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพมื้อนี้เฮ็ดบุญมื้อนี้ฉลองอัฐิหาคุณพ่อ บุญมีเบื้องบนหรือคุณพ่อนาคล่ะค่ะคุณตาสายคุณยายผาเด็กชายเจริญเบื้องบนคือสิแม่นลูกไส้คุณแม่เหลืองเนาะค่ะเนาะขอขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อค่ะเด้อหมอลำกับหมอลำหัดใหม่เนาะค่ะเนาะจังใดกะลูกในบ้านหวานในสวนอนุญาตบาทค่ำเด้อค่ะเด้อขอโทษขออภัยสลัมบ่ถืออกถือใจพ่อแม่พี่น้องก็ได้ เป็นหมอลำก็ว่าให้ยกอ้อย่อคู่ก่อนเนาะค่ะเนาะครูบาอาจารย์สั่งไว้สอนไว้เนาะค่ะเนาะยกใส่กอกอใส่หัวก่อนเนาะค่ะเนาะสา สาธุสาธุสาธุพุทธรัตตานังธัมมรัตตานังสังฆรัตตานัง อันว่ากูกูสันโทโกโนคามาโนกัสสโปโกตาโม สีสีอริยเมตตาโยคุณแก้วสามประการ จึงได้ว่า พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ คุณเอ๋ยคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์และคุณศีลคุณทานจงมาปกมาบังจงมากังมาเลียมหมอลำไว้ โอ้ ละน้อ พี่น้องไม่เจ้าไทยเอ๋ ผู้ข้าขอย่อมือน้อมก้มกราบสาธุคุณอาจารย์คุณลำพำมวนคุณออผู้ข้าขอย่อมือน้อมถนอมตนต่างถูกถูกและเป็นดอกไม้บูชาแก้วหน่วยสามไหวทั้งขูดนาคน้ำฝูงหมู่พมมีแสนพันคุณให้ซอยกองขนกองผู้ข้าขอย่อมือน้อม มือน้อมเทวดาอยู่ในป่าขอให้มาซอยป่องอีนางน้องอย่าหลงขอให้ซาปงปงละลือทั่วแดนดินหลวงปู่เขาลุบให้ลำแล่เบิดเกินจนแจงให้แล่นำคำแล่นำคำการลำทุกถ่ายฉันลำหอดแจงเสียงแห่งยาได้มีให้เสียงดีเสียงกะปัญญาไว้สอดส่องให้สมองแลนจริงไหลน้ำยาปานไหวทุกด้านฝูงหมู่เทวาขอให้มาสู้สักละซอยป่องคนกองลำสลองในวันนี้ ในวันนี้ให้เสียงดีกะเจงละไพมาเสียงต่อสู่ให้คู่น้องซอยปองซอยปองให้คู่น้องซอยปอง อันนี้แม่นไหวอ้อย่อคู่เนาะค่ะเนาะสิเฮ็ดอันใดก็สร้างสิเลียนอันใดก็ตามก็ต้องไหวอ้อย่อคู่คู่บาอาจารย์สั่งไว้สอนไว้เนาะค่ะเนาะ
หมอลำหยับไปก่อน ผู้ใดยางมากกับพัดไฟจะมองนี่เถอะบูหรอก ผู้ยิ่งกับไฟคือกันกับผู้ชายเนาะผู้ชายยังบอกกล้าไฟไปแต่ผู้ยิ่งมากกับว้ายแบบว่า โอ้ย ก็บอกแล้วแต่อยู่บ้านอย่าเอามวนเห็นกระโนนดากเด้อว่าสัตว์บอกว่าย้อมบ่ละเออเอา
คันว่าได้นุ่งสันอีฉันกับบ่ย่อมเนาะค่ะเนาะนุ่งอุสุอาสาอีฉันกับบ่มากถึงสิผู้ให้ก็สร้างมันถอค่ะ จังใดก็อดสาแยนกินขิงต่างคาอดสะเว้าผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นไข่เนาะค่ะเนาะ
ปิดพัดลมบ่
บ่ปิดพัดลมดอกค่ะมันกำลังสิออกกิน
<laughs> ญาติเพิ่นกินเขาวบ่แซ่บแหม
แซ่บอยู่ดอกค่ะอาหารหวานข้าวมื้อนี้ก็แซ่บแซ่บพ่อครัวแม่ครัวก็เฮ็ดแซ่บแซ่บลาบงัวก็แซ่บ อาหารหวานข้าวแซ่บอีหลีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นว่าสิเว้าเรื่องทำบุญเนาะค่ะเนาะบ้านนี่ เพิ่นทำบุญเพิ่นมีปัจจิตใจใสศรัทธาจังใดแน่อีฉันก็สิเว้าสิล่ำให้ฟังซะก่อนเนาะค่ะเนาะผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะหมอลำกับหมอลำหัดใหม่เนาะค่ะเนาะวางโควิดโควิดนี่ล่ะค่ะ โอ้ ละเนาะ พี่น้องใหม่ชาวไทย เออ จังว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองสาลาบุญปั่นเขาจีบุญผีกินน้ำบุญทางศีลทางธรรมบุญเจ้าภาพเจ้าศรัทธา พร้อมด้วยญาติพี่น้องใจสร้างน้ำทำบุญหา พอบุญมีเบื้องบนแล้วก็คุณตาสายคุณยายผาเด็กชายเจริญเบื้องบนเพื่อว่าจะทำอุทิศส่วนกุศลไปหาผู้ล่วงลับดับขัน มือนี้หมอลำทั้งหลายได้ อนุโมทนานำมาลองมาลำมือนี้ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเด้อค่ะเด้อ เอาละหานี่จังว่าหมายความว่าหมวดศรัทธาได้เอาบุญสร้างก่อหมวดคุณแม่คุณพ่อได้สร้างน้ำทำบุญละสละต้นทุนปัจจัยหลายแสนพร้อมกันด้วยพวกญาติพี่น้องวงสามีมากหนาไหลตาพร้อมฝูงพร้อมหมู่จ้างหมอลำคณะใหญ่หมอลำฝังหมกถาวรอ่อนซ้อนศิลป์อย่างซื้อเสียงดังเพื่อยังให้คนฟังสืบสานงานมวลสาลาทรัพย์ทุกส่วนไหลอย่างปานไก่ทั้งข้างนอกข้างในด้วยความเป็นห่วงเพื่อจะให้พ้นจากบ่วงวัฏฏะสงสารเพื่อจะไปพระนิพพานตัดทางทางต่อมีศรัทธาตั้งต่อเหลี่ยมใสใจจริงทั้งผู้ชายผู้หญิงศรัทธาเจ้าภาพมือนี้ฉันขอกราบนอบน้อมวันทาพอได้จ้างฉันมาสืบสานงานหมู่ตลอดหอดทั้งหมู่ทั้งหญิงทั้งชายจ้างเด้อแม่ละก็จ้างอย่างไหลศรัทธากาแจ
เฮ้ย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 มันเปิด
โอ๊ยเปิดกระซังมันเถอะมันยังห่อนอยู่
โอ้
โอ้
ย
จ้างอย่างไหลกระศรัทธากาแจจ้างหมอลำสาเนเกียงทำไฟสาเนทั้งปัจจัยชัยทานสาเนจะแม่นเบิดลายเพิ่นบ่เสียได้ก็เป็นทางโจงโปงผลพาลาสินท่านสีน้ำไปเป็นโฮมกลมเหลี่ยมเทียมตัวบ่ได้มืดได้มัวเสาหมองจักอย่างว่าจะเป็นจอบทะเบิงตาแนวเดียวเนาะเฮ้ย
เป่าเป่าแคนบอก
ตลอดหอดน้ำบูน้ำนั่งย่ำยืนย่ำกังทำกังขึ้นละแข้งขาวังเศร้าสีบ่ได้โศกเศร้าฮอนอกอกใจกะทั้งเหลี่ยมตั้งใสทำท่านต่างต่อพวกคุณแม่คุณพ่อคุณป้าคุณลุงทางกำนั้นฝ่ายกำนี้คือกันอาวอาน้องนุ่งอยู่น้ำกันโตลุงอย่าจะเฝ้าเมื่อนอนช่างว่าศาสตร์ ค่ะค่ะค่ะ จังว่าศาสตร์กับหมอนของเฮาหนังอยู่เป็นสีหามสีแห่หอบหิวน้ำหลังเอาไปจูดไปฝังก็ให้หมอนกับศาสตร์อันว่าศาสตร์กับหมอนของเฮายึดแล้วเปียบกับแก้วจิ้วข้างหางตาอันว่าแกนกับกาของเฮาตุกอย่าง อันหมูนี้อยู่น้ำเฮาทุกอย่างไม่ใช่ของจริงบ่ว่าชายหรือยิ่งเท่านมหรือแกได้ยินบ่นอแม่กับประสาทกันดาเพิ่นได้เทศนาสอนคนให้อยู่ว่าคนเฮาเกิดมาอยู่ในพุทธคุณเพียงแต่ว่าเป็นคนตัวตนสมมุติ ทรัพย์สินของทุกจุดเครื่องประดับประดาแม่นเอาไว้กับบ่มีราคาขันแม่นเฮาเอาไว้โอ้ยพัดลมกับเด็กมาทางดีแน่มาพัดตะหีข่อย เบี้ยงขึ้นมาพี่แน่โอ้ยมันก็อายอยู่เด้ เออ
โอ้ย
เด็กข้ามขึ้นมาพี่แน่
โอ้ยหมอแคนก็บ่เป็นได้อยู่แล้วล่ะเว้ย เอา สมพอมือขึ้นฝันบ่ค่อยดีปานใดนะ
มันออกเกียนสันแล้วล่ะมันกัดมาตามือเศร้านี่เนาะไปเฮ็ดแนวกินอยู่ตาตีหนึ่งผลเนาะให้นักเรียนไปพักแรมสันเด้ สองมือสองคืนแล้วไปเฮ็ดแนวกินให้เด็กน้อย อืมโอ้ยก็ซอยเหลียบ่ได้แล้วมันสิเคยปานี่ผู้ใดเนาะความมีแห้งเนาะ แม่นสิออกกินมันก็เอาหัวต้องบนเข่า ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อที่มีน้ำใจเอาเงินมาให้เนาะค่ะเนาะให้ร่ำให้รวยให้สืบหวยลอตเตอรี่เด้อค่ะเด้อ เอาเอาไว้มองนุ่มๆนี่ล่ะเนาะคันเอาไว้มองทางใต้มันสิเหม็น
แจ็คเขาสิมาเอาไว้ย่าไปซื้อของ
โอ้ยเอาคือเก่าล่ะค่ะว่าจะมีพระเจ้าแผ่นดิน เอาไว้มองนุ่มๆนี่ละพ่อมีแห้งแน่จักหน่อยกะสิมาอีกอยู่ เอาบาทนี้กะสิเว้าเลี้ยงบุญเนาะค่ะเด้อบุญนี่บุญนี่บ่แม่นเฮ็ดได้ง่ายๆเด้อค่ะเด้อแม่วันนี่เพิ่นตุ่มเพิ่นเต้ามาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้วเด้อค่ะเด้อสัวสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เพิ่นมีจิตใจใสศรัทธาคักเด้อค่ะเด้อสละส่วนบุญส่วนกุศลนี่ไปหาคุณพ่อบุญมีเบื้องบนหรือคุณพ่อนาคคุณตาสายคุณยายผาเด็กชายเจริญเบื้องบนคือสิแม่นลูกไส้ไม่ใช่เหลืองเนาะค่ะเนาะให้ได้ไปพบภูมิที่ดีให้ได้ขึ้นสั้นฟ้าย่อขึ้นสู่สวรรค์เนาะค่ะเนาะเว้าบ่เก่งดอกค่ะหมอลำหัดไหม เอาสิเว้าเลี้ยงบุญจักวางจักข้าวเนาะค่ะเนาะ โอ้ ละเนาะ พี่น้องไม่ชาวไทย เอ่ย เอาจังว่าเดี๋ยวเห็นหน้าละตาซุ่มพวกผู้บ่าวละมีแต่เศร้าพี่น้องละมาหุ่มอยู่ทำงานเลือกลำละสมส่วนงานบุญสารทุนสมทบแก่ท่านวันนี้เพื่อนได้มีของให้ปัจจัยย้ายแขกได้เลี้ยงแขกต่างบ้านละทางไก่และไก่พี่น้องไก่พี่น้องไก่ก็ได้มาพอโมทนาสาธุเด้อให้พลาบุญคุณเพิ่นมีเหลือลำจังว่าคนบ้าเขาฟังลำเป็นหมู่จังว่าสาธุเด้อขอให้บุญทรงอยู่สู้ขึ้นสู่สวรรค์ฟังเด้อเจ้าละคุณพ่อศรัทธาฟังเด้อเจ้าละคุณแม่ศรัทธามือนี้เป็นเวลากองบุญคุณพ่อ พวกที่ตั้งใจต่อในการกุศลตลอดประชาชนร่วมกันเป็นหมู่บุญนั้นอยู่สุดเลิศไกลตาพอเพิ่นมีศรัทธาใจใสปานแก้ว ท่านไปแล้วกับบ่ห่วงน้ำหลังพอเพิ่นมีศีลธรรมใจดีวิเศษเท่ากับมหาเวทท่านลูกสองสีตลอดนางมาซีเมียองค์พาบาทก็ยังปราศจากกะบ่ห่วงอะไรก็พอด้วยน้ำใจกับกุศลนำห่อโอ้ยหมอลำหิวน้ำ ตลอดหอดคุณพ่อลุงป้านาอาเดี๋ยวมาโมทานาจิตใจใสซื่นได้ทำความ กินน้ำก่อนเนาะค่ะนอกใจสิขาด พ่อแห้งไปเฮ็ดกับข้าวให้นักเรียนสองมื้อสองคืนแล้วค่ะบ่ได้นอนเลย สามร้อยสี่ร้อยห่อเนาะค่ะเนาะ บ่ตายก็เลี้ยงกันที่เขาเลิกปานนี่หมอลำว่า
เฮ็ดกับเขาวคือข้อแห้ง
โอ้ยเฮ็ดกับข้าวกับข้อแห้งแล้วเนาะมันฮ้อนเนาะเตาแก๊สเนาะค่ะอาจารย์ ขอบคุณขอบคุณน้ำเด้อค่ะเด้อ มันน้ำกันนั่นล่ะคุณพี่ มันบ่ได้เรียกพี่เรียกน้องได้ความมีแห้งนั่น ตลอดทั้งคุณพ่อลุงป้าดาอาเดมาโมทานาจิตใจใสซื่นได้ทำความหล่นเลือนกานาโมตีตังเรื่องกะเรื่องปานคำเก่าดีปานไอบุญของย่าพ่อใหญ่บุญของย่าเมียใหญ่สิใสสองปานดาวมีผู้บ่าวผู้สาวร่วมกันเป็นซอก็พอบุญคุณพอศาสตร์ก่อนนำพาได้มาเป็นสาธาทำบุญครั้งนี้พร้อมกับเจ้าหน้าที่ดูเรื่องเร่ร่วนบ่มีไผรบกวนกองบุญคุณพ่อ งามกะงามเป็นซอน้ำหานน้ำพานตลอดบริวารงามดีทุกแห่งก็พอสัทธาแต่งสมส่วนม้วนบุญขอพาเดชพาคุณโยโย่ยิ่งยิ่งตลอดทองทุกสิ่งเข่าของเงินทองได้มีเข่ามีของตั้งบุญตั้งโกด ขออย่าได้มีโทษฮอนเฮงเต็งตนขอให้มีแต่บุญอย่าได้มีเหตุพอสาธาริวิเศษเยี่ยมยอดโลกีล้วนตะกองดีดีกับบันดลมาใส่คุณพ่อใหญ่ คุณแม่ใหญ่ตลอดทั้งลูกหลานที่เพิ่นได้จากไปก็ให้ถึงนิพพานดวงตาชั้นยอดขอให้ลูกตาลอดไตเทพตั้งตามฉันได้มาลำงานกองการครั้งนี้ ฉันได้มาลำงานกองการครั้งนี้ฉันได้รับหน้าที่ เอาผู้ใหญ่บ้านเอาเงินมาให้หรอกเขาขอบคุณเพิ่นนะตัวเด้อให้เพิ่นได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้อ เอาเอาไว้มองนุ่มๆนี่ล่ะค่ะ เอาไว้มองอื่นมันสิถือกกิน อันได้รับความถาวรลื่นเรื่องหลายอย่างพอว่านายเป็นสร้างฉันเป็นคนล่ำได้จ้างฉันมาลำกองการงานใหญ่ฉันได้ตั้งใจใส่สมดังความหมายว่าให้ความให้ไกลมือนั้นวันนี้เพิ่นก็ได้รับเบี้ยบาทเงินจำวันนี้ได้มาลำทำตามหน้าที่ของเจ้าของนายมันนั้นสมความหมายจริงพวกแห่งนายผู้จัดผู้แจ้งลาเบียบทำกันล้วนแต่ของงามงามละพวงยาพวงหมากทั้งมีความสลาด ทั้งมีความสลาดเว้ามวนนวลหูสาธุเด้อขอให้บุญนำสู้แสนกับพันชาติให้ถึงหอผาศาสตร์สันคือเมืองพรมเพราะว่าคนนิยม เพราะว่าคนนิยมเทวดาก็ซื่นไทยบ้านอื่นมาซื่นมางันไทยบ้านอื่นเขาก็ซื่นมางันเขาก็คุยคือกันว่าแม่วันสลาด ว่าแม่วันสลาดคนที่รับสักสลาดคุณแม่กองเกี่ยวสลาดคุณแม่เกิงสลาด ทั้งมีของสะอาดก็เต็มโต๊ะเต็มเตียงล้วนแต่ของพร้อมเพียงจิตใจใสซื่นอ๋อใหญ่เอ้ย อ๋อใหญ่บุญมีเอ้ยพร้อมกับทั้งลูกหลานเอ้ยก็ถอดทั้งลูกหลานเอ้ยให้ก็ได้ขึ้นถึงปองกสวรรค์นี้พานก็ให้ขึ้นวิมานมีสาวสนมเสนานำแห่ เอาบานนี้ไว้เน็ตบุญแล้วผู้ขาก็สิพาไปทั่วนรก ไปทั่วนรกมีนรกมีอยู่
เอาไปให้พวกนั้นกันเลย ตอนนี้เราได้
ห่วยสิให้ข่อยเศร้าไว้ปานนี้ข่อยบ่ยอมเด้อ เอาไว้ขอบคุณเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเด้อค่ะเด้อ ให้อีฉันไปตัดอ้อยน้ำเด้อคุณพี่เด้ออย่าสาจ้างตลดหลาย จ้าจ้าขอบบุญขอบคุณค่ะให้ถูกหวยลอยตะลีเด้อค่ะเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มีให้เจ้ามีอายุยืนมั่นพันปีเป็นเขตให้คนเหมือนประเทศมาห้อมครอบครัวเจ้าแต่ครอบครัวเดียวเด้อคุณพ่อนวลเอ้ยโอ้ยว่าสิล่ำอีกสี่ห้าก่อนอาจารย์ท่านว่าบ่ให้ล่ำพะนะมันสิกินเวลาผู้อื่นพะนะว่าโอ้ยจะเป็นผู้ขาดเสียดายอุตส่าห์หัดมากพอแห้งแล้วนั่น อันใดเหรอ
ให้ลำอยู่
บอก
เด้อ
เอายัดเขาบอกนิ่มๆแล้วเขาไปโอ้ย เอาออกจากบ้านบอก เอาว่าเอาทั่วนรกพนาค่ะสิผ้าทั่วนรกหมอล่ำก่อนเนาะค่ะเนาะมีแปดมีแปดนรกเอาเด็กลามาแล้วให้ว่าซะถอนนะค่ะเนาะมันโควิดโควิดมานี่โดนแล้วค่ะ เพราะว่ากำลังหัดเนาะค่ะเนาะมวนบ่มวนกับอดสาแยนกินขิงต่างคาอดสะเว้าผู้หายซ้ำพ่อผู้เพิ่นไข่เนาะค่ะเนาะลูกในบ้านหวานในสวนเนาะกำลังหัดเนาะค่ะเนาะ มาซอยบุญซอยงานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นหมู่พวกเฮ็ดจังใดแต่เขาไปอัน เขาไปยังหรอเขาไปท่องเที่ยวสวนสัตว์ก็บ่ได้ไปน้ำเขาอีแม่เอ้ยไปเฮ็ดแนวกินสองมือสองคืนแล้วบ่ได้อยู่ในนอนก็ยังว่าน้ำแตกน้ำเตียนอยู่นี่ เอาให้พักจักก่อนเนาะเอาผู้อื่นขึ้นมาเนาะค่ะเนาะหมอลำมันสิกินเวลาของคนอื่นเนาะค่ะเนาะจักหน่อยก็สิขึ้นมาลองอีกดอกค่ะเอาว่าสิทั่วนรกให้อาจารย์ก็เลยว่าเป็นเสียงมีเมียแล้วเอาขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเจ้าภาพเจ้าศรัทธาก็ได้ที่คิดฮอดคิดถึง ว่องถาวรอ่อนซ่อนศิลป์เนาะค่ะเนาะขอขอบบุญขอบคุณค่ะ